การสู้รบครั้งสำคัญของไทยเพื่อปกป้องประเทศจากผู้รุกราน เปิดเผยปมความขัดแย้งอันนำไปสู่การรบทางทะเลที่ดุเดือดที่สุดของไทย วีรกรรมความกล้าหาญของพวกเขาจะถูกบันทึกลงหน้าประวัติศาสตร์ The War Story ขอเชิญพบกับศึกหนักของกองทัพเรือไทย ยุทธนาวีเกาะช้าง ยุทธนาวีเกาะช้างเป็นเหตุการณ์รบทางเรือที่เกิดขึ้นในกรณีพิพาทอินโดจีนอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากที่ไทยเรียกร้องให้ปรับปรุงเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศส ภูมิหลังของความขัดแย้ง ในปีพ.ศ. 2482 ขณะที่ฝรั่งเศสจะประกาศสงครามกับเยอรมนีแต่ยังมีความห่วงในอาณานิคมของตนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงได้เสนอขอให้รัฐบาลไทยทำสนธิสัญญาไม่รุกรานกันทางแหลมอินโดจีนซึ่งรัฐบาลไทยยินดีที่จะตกลงตามคำขอของฝรั่งเศสแต่ขอให้ฝรั่งเศสปรับปรุงเส้นเขตแดนบริเวณแม่น้ำโขงเสียใหม่ให้ถูกต้องและเป็นธรรมทั้งสองประเทศได้ต่อรองกันอยู่หลายเดือนในที่สุดก็ได้ทำสนธิสัญญาไม่รุกรานกันในวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2483 ภายหลังจากที่ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ให้กับเยอรมนีเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2483 รัฐบาลฝรั่งเศสเขตวีชีได้ขอให้รัฐบาลไทยให้สัตยาบันต่อสนธิสัญญาไม่รุกรานกันรัฐบาลไทยจึงตอบไปเมื่อวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2483 โดยมีใจความว่าไทยพร้อมที่จะให้สัตยาบันถ้าฝรั่งเศสยอมรับข้อเสนอของไทย 3 ข้อได้แก่ข้อ 1 ขอให้ถือร่องน้ำลึกเป็นเส้นแบ่งเขตพรมแดนระหว่างประเทศข้อที่ 2 ขอให้ชัยบุรีและจำปาสักฝั่งขวาของแม่น้ำโขงตรงข้ามกับหลวงพระบางและตรงข้ามกับปากเซให้ทางการไทยและข้อ 3 ขอให้ฝรั่งเศสรับรองว่าถ้าอินโดจีนเปลี่ยนจากอธิปไตยของฝรั่งเศสไปฝรั่งเศสจะต้องคืนอาณาเขตลาวและกัมพูชาให้กับไทย หลังจากที่ฝรั่งเศสได้พิจารณาข้อเสนอ 3 ข้อนี้ทางการฝรั่งเศสยอมรับข้อเสนอเพียงข้อแรกเท่านั้น มาในฝั่งสถานการณ์ในประเทศไทยในวันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2483 เมื่อคณะนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองรวมทั้งประชาชนร่วมกันเดินขบวนเรียกร้องให้รัฐบาลเรียกเอาดินแดนคืนจากฝรั่งเศสจากวิกฤตการณ์รศ. 112 เช่นเสียมราชพระตะบองและจำปาสักเป็นต้น จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นกล่าวขอบคุณนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลทางวิทยุกระจายเสียงและปลุกความรู้สึกชาตินิยมด้วยเพลงปลุกใจซึ่งในเวลานั้นได้ถูกเปิดอย่างต่อเนื่อง ในฝั่งของด้านอินโดจีนฝรั่งเศสได้มีการเคลื่อนไหวในการเตรียมกำลังรบซึ่งแสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดว่าฝรั่งเศสเตรียมการจะรบกับไทยโดยได้มีการโยกย้ายทหารจากอ่าวตังเกียมายังชายแดนไทยและได้รวบรวมอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งสะสมเสบียงอาหารไว้ตามชายแดนไทยจำนวนมาก ปลายเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2483 เริ่มมีการส่งทหารเข้ามาแทรกซึมฝั่งไทยรวมทั้งส่งเครื่องบินล้ำแดนเข้ามาทางจังหวัดตราดลึกถึง 5 กิโลเมตรซึ่งจากเหตุการณ์นี้รัฐบาลไทยได้ประท้วงฝรั่งเศสแต่ฝรั่งเศสไม่ได้สนใจต่อการประท้วงเลยมีหนำซ้ำเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2483 ฝรั่งเศสยังได้ส่งเครื่องบินจำนวน 5 ลำเข้ามาโจมตีทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนมแล้วกลับไปซึ่งทำให้มีราษฎรไทยหลายรายได้รับบาดเจ็บ หลังจากเหตุการณ์นี้รัฐบาลไทยตัดสินใจจะใช้กำลังทหารเพื่อป้องกันประเทศในทันทีทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศซึ่งมีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ต่อมาเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2483 ฝ่ายไทยได้ประกาศระดมพลและสั่งเคลื่อนย้ายกำลังทหารเข้าประจำชายแดนเพื่อเข้าตีตอบโต้ และในวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2484 กองทัพไทยได้เคลื่อนกองทัพบุกเข้าไปในเขมรและลาวเพื่อมุ่งยึดดินแดนคืนจากฝรั่งเศส ในส่วนของการรบทางน้ำไทยนำโดยเรือหลวงธนบุรีประเภทเรือปืนยามฝั่งระวางขับน้ำ 2,350 ตันมีนาวาเอกหลวงพร้อมวิรพันธ์เป็นผู้บังคับการเรือและผู้บังคับหมวดเรือเรือหลวงสงขลาประเภทเรือตอร์ปิโดระวางขับน้ำ 460 ตันมีนาวาตรีชั้นสิงหชาญเป็นผู้บังคับการเรือเรือหลวงชลบุรีประเภทเรือตอร์ปิโดระวางขับน้ำ 460 ตันมีเรือเอกประทินชัยชาญเป็นผู้บังคับการเรือเรือหลวงระยองประเภทเรือตอร์ปิโดระวางขับน้ำ 460 ตันมีนาวาตรีใบเทศนสดับเป็นผู้บังคับการเรือเรือหลวงหนองสาหร่ายระวางขับน้ำ 460 ตันมีเรือเอกดาวเรืองเพชรชาติเป็นผู้บังคับการเรือและเรือลำสุดท้ายเรือหลวงเที่ยวอุทกระวางขับน้ำ 50 ตัน ลั่นกองรบที่เกาะช้างในเช้าวันที่ 17 มกราคมฝรั่งเศสได้ส่งกำลังทางเรือส่วนใหญ่ที่อยู่ในอินโดจีนในการบังคับบัญชาของนาวาเอกเบรังเย่เข้ามาในน่านน้ำไทยทางด้านเกาะช้างโดยความมุ่งหมายที่จะระดมยิงหัวเมืองชายทะเลทางภาคตะวันออกของประเทศไทยเป็นประการสำคัญเพื่อกดดันให้กำลังทหารไทยที่รุกข้ามชายแดนต้องถอนกำลังกลับมาป้องกัน กำลังทางเรือของฝรั่งเศสได้อาศัยความมืดและความเร็วรุกล้ำเข้ามาทางด้านใต้ของเกาะช้างโดยกองกำลังทางเรือของฝรั่งเศสประกอบไปด้วยเรือทั้งหมด 7 ลำนำโดยเรือลามอตปิเกประเภทเรือลาดตระเวนเบาระวางขับน้ำ 7,880 ตันใช้เป็นเรือธงโดยมีนาวาเอกเรจีเบรังเย่เป็นผู้บังคับการเรือและผู้บังคับหมวดเรือเฉพาะกิจที่ 7เรืออามิราวชาเนประเภทเรือสลูระวางขับน้ำ 2,165 ตันมีนาวาเอกตุแสงเดอกีเอฟคูเป็นผู้บังคับการเรือ เรือดูมองดูวิวประเภทเรือสลูปชั้นเดียวกับเรืออามิราลชาเนระวางขับน้ำ 2,165 ตันมีนาวาโทเลอคาเวสเป็นผู้บังคับการเรือเรือมานประเภทเรือสลูประวางขับน้ำ 644 ตันมีนาวาตรีแมคาดิเยเป็นผู้บังคับการเรือเรือตาอูประเภทเรือสลูประวางขับน้ำ 600 ตันมีนาวาตรีมาร์คเป็นผู้บังคับการเรือและฝรั่งเศสยังมีเรือสินค้าขนาดใหญ่ติดอาวุธ1ลำรวมถึงเรือดำน้ำอีก1ลำ แผนการของฝรั่งเศสจะแบ่งกองเรือเหล่านี้ให้แยกออกเป็น3หมู่โดยหมู่ที่1ประกอบไปด้วยเรือลามอตปิเก้เพียงลำเดียวเข้ามาทางช่องด้านใต้ระหว่างเกาะขุมกับเกาะหวายหมู่ที่3ประกอบไปด้วยเรือสลูป1ลำกับเรือปืนอีก3ลำเข้ามาทางช่องด้านตะวันตกระหว่างเกาะขุมกับแหลมบางเบ้าบริเวณเกาะช้างในส่วนของหมู่ที่2ประกอบไปด้วยเรือดำน้ำและเรือสินค้าติดอาวุธรออยู่ด้านนอกในทะเลและไม่ได้เข้าทำการรบเมื่อเวลา 6:05 น.เครื่องบินตรวจการฝรั่งเศสจากฐานทัพเมืองเรียมในกัมพูชาบินตรวจการผ่านกองเรือไทยและยืนยันตำแหน่งเรือตอร์ปิโดไทยได้2ลำซึ่งมันได้สร้างความประหลาดใจให้แก่ฝ่ายฝรั่งเศสอย่างมากเพราะรายงานก่อนหน้านี้ระบุจำนวนเรือตอร์ปิโดไทยเพียงแค่ลำเดียว ซึ่งเหตุผลที่พวกฝรั่งเศสไม่รู้เรื่องนี้เนื่องมาจากในคืนนั้นเรือหลวงชลบุรีเพิ่งเดินทางมาถึงเพื่อผลัดเปลี่ยนกับเรือหลวงสงขลาซึ่งมีกำหนดการจะกลับฐานทัพเรือสัตหีบ ต่อมาเมื่อเวลา 6:10 น.เครื่องบินทะเลฝรั่งเศสแบบลัว 130 ทำการทิ้งระเบิดโจมตีเรือตอร์ปิโดไทยแต่ถูกไทยยิงตกโดยปืนต่อต้านอากาศยานเรือฝรั่งเศสรับรู้จำนวนเรือไทยจึงเดินหน้าเข้าตีตามแผนแต่กองเรือไทยเริ่มไหวตัวแล้วและได้โหมเร่งความดันไอน้ำเพื่อเตรียมเข้าต่อสู้เวลา 6:20 น.นาวาโทหลวงพร้อมวิรพันธ์ผู้บัญชาการเรือหลวงธนบุรีสั่งถอนสมอเคลื่อนลำประจำสถานีรบและสั่งให้เรือหลวงหนองสลายและเรือหลวงเทียวอุทกซึ่งเป็นเรือขนาดเล็กถอนตัวออกไปจากสมรภูมิ เมื่อสังเกตเห็นเรือข้าศึกอยู่ในพิสัยเวลา 6:38 น.เรือหลวงธนบุรีและเรือหลวงสงขลาเข้าประจันหน้ากับกองเรือฝรั่งเศสและทำการยิงตอบโต้กับเรือลามอตปิเกที่ระยะ10 กิโลเมตรเรือหลวงสงขลาต่อสู้กับเรือลามอตปิเกที่มีอาวุธหนักกว่ามากแต่เรือหลวงสงขลาไม่มีมุมยิงตอร์ปิโดที่เหมาะสมเนื่องจากเรือหลวงสงขลาจอดโดยหันหัวเรือไปทางฝั่งเกาะช้างการสู้รบนี้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อหมู่เรือสลูปของฝรั่งเศสเข้าร่วมในการรบและรุมยิงเรือหลวงธนบุรีกระสุนนัดหนึ่งจากเรือลามอตปิเกได้ตกใต้สะพานเดินเรือของเรือหลวงธนบุรีและเกิดระเบิดขึ้นส่งผลให้ผู้บัญชาการเรือหลวงธนบุรีรวมทั้งทหารหลายนายเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากส่งผลให้การบังคับบัญชาการสื่อสารและการควบคุมกองเรือหยุดชะงักในส่วนของเรือหลวงสงขลาในเวลาต่อมากระสุนของเรือลามอตปิเกทำความเสียหายแก่เรือหลวงสงขลาซึ่งทำให้เกิดไฟไหม้กลางลำเรือน้ำทะลักเข้าตัวเรือคลังกระสุนของเรือถูกน้ำท่วมลูกเรือเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนาวาตรีชั้นสิงหชาญผู้บัญชาการเรือหลวงสงขลาสั่งสละเรือเมื่อเวลา 6:45 น.หลังจากการยืนหยัดในการรบได้เป็นเวลา 15 นาทีในขณะเดียวกันเรือหลวงชลบุรีได้ทำการยิงต่อสู้กับหมู่เรือสลูปของฝรั่งเศสที่ตรงเข้ามารุมโจมตีเรือหลวงชลบุรีถูกกระสุนที่ท้ายเรือและกลางลำเรือเกิดระเบิดและไฟลุกไหม้ทำให้ลูกเรือเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายนายเรือเอกประทินชัยชาญผู้บัญชาการเรือหลวงชลบุรีสั่งสละเรือเมื่อเวลา 6:53 น.หลังจากทำการรบได้เป็นเวลา 40 นาทีซึ่งภายหลังมีรายงานจากฝ่ายไทยว่ากองเรือฝรั่งเศสได้กระทำการผิดธรรมเนียมการรบทางทะเลโดยใช้ปืนกลยิงกราดทหารเรือไทยที่ลอยคออยู่ในทะเลต่อมาเมื่อเวลา 7:15 น.ผลจากการถูกรุมยิงทำให้เกิดไฟไหม้ใหญ่ขึ้นบนเรือหลวงธนบุรีแต่ทหารบนเรือไทยที่เหลือเพียงลำเดียวในสนามรบยังคงทำการยิงต่อสู้โดยสลับเปลี่ยนเป้าหมายไปที่เรือฝรั่งเศสทั้ง3ลำเมื่อระบบถือท้ายเสียหายป้อมปืนไม่ทำงานทหารไทยต้องใช้วิธีการหมุนป้อมปืนด้วยมือเองทำให้การยิงตอบโต้ของเรือหลวงธนบุรีเป็นไปอย่างยากลำบากแต่ถึงกระนั้นเรือหลวงธนบุรีก็ยังสามารถสร้างความเสียหายให้แก่เรือลามอตปิเกได้ในที่สุด เวลา 7:40 น.มีเครื่องบินลำหนึ่งของฝรั่งเศสเข้ามาทิ้งระเบิดทะลุดาดฟ้าเรือหลวงธนบุรีมีลูกเรือเสียชีวิตทันที3นายและบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งในขณะที่เรือทั้งหมดยังทำการรบอย่างติดพันป้อมปืนที่เหลือของเรือหลวงธนบุรีไม่สามารถยิงได้อย่างแม่นยำเนื่องจากไม่อาจบังคับเรือให้ตรงทิศทางได้เรือหลวงธนบุรีจึงได้แล่นลำเข้าสู่น้ำตื้นและในเวลาต่อมากองเรือรบฝรั่งเศสได้ส่งสัญญาณถอนกำลังจากการรบเวลา 7:50 น.หลังจากการถอนตัวจากการรบเรือลามอสปิเกได้ยิงตอร์ปิโดอีกชุดหนึ่งเข้าหาเรือหลวงธนบุรีที่ระยะ 15 กิโลเมตรแต่ตอร์ปิโดเหล่านั้นพลาดเป้าทั้งหมดในส่วนของเรือหลวงธนบุรีก็ยังทำการยิงต่อสู้อย่างต่อเนื่องและในที่สุดเรือทั้งหมดได้เคลื่อนออกนอกพิสัยทำการรบ เวลา 8:40 น.นาวาเอกเรจีเบรังเย่ออกคำสั่งให้กองเรือฝรั่งเศสมุ่งหน้ากลับฐานทัพเนื่องจากเกรงกำลังหนุนของไทยโดยเฉพาะเรือดำน้ำเนื่องจากฝั่งไทยรู้ตัวแล้วในเวลาเดียวกันหมู่บินที่2โดยเครื่องฮอก3จากกองบินจันทบุรีได้เดินทางมาถึงและทำการทิ้งระเบิดโจมตีกองเรือฝรั่งเศสแต่ถูกสกัดโดยปืนต่อต้านอากาศยานอย่างหนักโดยมีระเบิดลูกหนึ่งตกลงบนเรือลามอสปิเกแต่ไม่เกิดการระเบิดในเวลา 9:40 น.ฝูงบินทิ้งระเบิดของไทยได้หันหน้ากลับไปทำให้กองเรือฝรั่งเศสหลุดรอดไปได้และเดินทางมุ่งหน้ากลับไปยังไซงอน หลังจากการรบสิ้นสุดลงเมื่อเรือรบฝรั่งเศสลาถอยไปจากบริเวณเกาะช้างแล้วป้อมปืนต่างๆของเรือหลวงธนบุรีจึงหยุดยิงเมื่อเวลา 8:20 น.ทหารประจำป้อมปืนต่างพากันเปล่งเสียงชัยโยขึ้นพร้อมๆกันด้วยความดีใจที่พวกเขาสามารถขับไล่ข้าศึกไปได้ หลังจากความปลื้มปิติยินดีลูกเรือทั้งหมดก็ได้ช่วยกันดับไฟที่ไหม้เรืออยู่อย่างหนักแต่ไฟก็ไม่ได้สงบลงเรือเอกทองอยู่สว่างเนตรรักษาการแทนผู้บังคับการเรือจึงตัดสินใจปล่อยน้ำเข้าคลังกระสุนและดินปืนเพื่อเป็นการป้องกันดินปืนและกระสุนต่างๆจากการระเบิดเมื่อไฟลุกลามไปถึงเป็นผลทำให้น้ำไหลเข้าเรือเร็วขึ้นและทำให้เรือเอียงไปทางกลาบขวาแต่ก็ยังดีที่เรือหลวงธนบุรียังคงสามารถเดินทางต่อไปได้โดยความสามารถของช่างบนเรือแต่ต่อมาเมื่อไฟลุกลามไปถึงห้องเครื่องจักรควันไฟและควันระเบิดได้กระจายไปถึงห้องเครื่องจักรใหญ่และห้องไฟฟ้าทำให้ทหารช่างในห้องไฟฟ้า8นายขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่แม้ว่าผู้ที่อยู่ข้างนอกจะพยายามเข้าไปให้ความช่วยเหลือนายทหารภายในห้องเครื่องยนต์แต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากมีไฟไหม้สกัดอยู่ที่ปากทางช่องขึ้นลงไปยังห้องเครื่องของเรือต่อมาเมื่อเวลา 9:50 น.เรือหลวงช้างภายใต้การบังคับบัญชาของเรือเอกสนิทอังกินันได้นำเรือเข้าช่วยดับไฟที่กำลังไหม้อยู่อย่างหนักบนเรือหลวงธนบุรีแต่ไม่ค่อยได้ผลเพราะสายสูบน้ำผ้าใบยาวไม่พอที่จะลากหัวสูบไปฉีดได้ถึงห้องต่างๆภายใต้ดาดฟ้าเรือได้เรือหลวงช้างจึงเปลี่ยนวิธีเป็นการลากจูงเรือหลวงธนบุรีพร้อมทั้งทำการดับไฟในเรือไปด้วยแต่ก็ยังไม่ได้ผลอีกผู้บังคับการเรือหลวงช้างจึงตัดสินใจที่จะจูงเรือหลวงธนบุรีให้ไปเกยตื้นที่บริเวณแหลมงอบเวลา 11:30 น.เรือหลวงธนบุรีถูกจูงมาถึงเขตน้ำตื้นและไม่สามารถลากจูงต่อไปได้ต้นเรือของเรือหลวงธนบุรีจึงสั่งให้ลำเลียงทหารที่บาดเจ็บลงเรือหลวงช้างแล้วสละเรือชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงและทหารเรือส่วนหนึ่งยังคงพยายามดับไฟในเรือหลวงธนบุรีต่อไปแต่ไม่สำเร็จและในที่สุดเรือหลวงธนบุรีก็จมลงเมื่อเวลา 16:40 น.ความสูญเสียจากยุทธนาวีเกาะช้างฝ่ายกองทัพเรือไทยสูญเสียเรือรบไป3ลำคือเรือหลวงธนบุรีเรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชลบุรีโดยมีทหารเสียชีวิตรวมทั้งสิ้นจำนวน36นายแบ่งเป็นทหารเรือประจำเรือหลวงธนบุรีจำนวน20นายซึ่งรวมถึงนาวาเอกหลวงพร้อมวีรพันธ์ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรีด้วยเรือหลวงสงขลาสูญเสียนายทหาร14นายและเรือหลวงชลบุรีสูญเสียนายทหาร2นาย ในเวลาต่อมากองทัพเรือไทยได้ทำการกู้เรือหลวงธนบุรีขึ้นมาเพื่อทำการซ่อมแซมครั้งใหญ่ในเดือนกันยายน พ.ศ. 2484 แต่เนื่องจากเรือได้รับความเสียหายหนักมากกองทัพเรือไทยจึงได้ปลดระวางจากการเป็นเรือรบและใช้เป็นกองบังคับการลอยน้ำของกองเรือตรวจอ่าวกองเรือยุทธการจนกระทั่งปลดประจำการในปี พ.ศ. 2502 หลังจากนั้นทางราชการจึงได้นำส่วนป้อมปืนของเรือหลวงธนบุรีและหอบังคับการมาจัดตั้งเป็นอนุสรณ์สถานภายในโรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับฝ่ายฝรั่งเศสแม้จะไม่เสียเรือรบลำใดเลยก็ตามแต่เรือธงลามอตปิเกนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกันส่วนจำนวนทหารที่เสียชีวิตและบาดเจ็บนั้นการข่าวของไทยไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนแต่มีรายงานว่าเมื่อเรือข้าศึกกลับถึงไซง่อนได้มีการขนศพทหารที่เสียชีวิตและทหารที่ได้รับบาดเจ็บขึ้นบกตลอดทั้งคืนขณะที่ฝ่ายฝรั่งเศสอ้างว่าไม่มีความสูญเสียแต่อย่างใดเลยแต่ฝ่ายไทยกลับยืนยันว่าเรือลามอตปิเกถูกเรือหลวงธนบุรียิงเข้าอย่างจังจนสังเกตได้ว่ามีไฟลุกอยู่ตอนท้ายของเรือโดยอ้างอิงตามคำให้การของทหารเรือที่รอดชีวิตและชาวประมงที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงในพื้นที่ หลังจากสิ้นสุดกรณีพิพาทอินโดจีนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเหรียญกล้าหาญเพื่อเชิดชูแก่ทหารเรือที่เข้าร่วมในสงครามครั้งนี้เป็นจำนวนทั้งสิ้น 18 นายซึ่งส่วนใหญ่คือผู้เสียชีวิตจากยุทธนาวีเกาะช้างและในส่วนของทหารที่เข้าร่วมรบในกรณีพิพาทไทยอินโดจีนฝรั่งเศสทุกคนยังได้รับพระราชทานเหรียญชัยสมรภูมิรวมถึงเรือรบอีกหนึ่งลำคือเรือหลวงธนบุรีโดยรัฐบาลได้จัดพิธีประดับเหรียญกล้าหาญแก่ธงฉานเรือหลวงธนบุรีธงชัยเฉลิมพลประจำหน่วยทหารต่างๆตลอดจนทหารบกทหารเรือทหารอากาศและตำรวจสนามที่ปฏิบัติการรบดีเด่นในสงครามครั้งนี้เมื่อวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2484 ณ ลานพระบรมรูปทรงม้า และนี่ก็เป็นการปิดฉากเรื่องราววีรกรรมทหารกล้าของไทยผู้เสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินให้คงอยู่สืบไป ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากเว็บไซต์วิกิพีเดียหากคุณผู้ชมชอบคลิปเรื่องราวของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลใดผิดพลาดไปทางช่องวอร์โซนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากคุณชอบประวัติศาสตร์เหมือนกันเราคือเพื่อนกันครับคลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวอะไรอย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย